สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
มื้อนี้ จะพาพี่น้อง
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
มาฟัง
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
ประวัติน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่
รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน
เริ่มเข้ามา
เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ
มีใครบ้างที่ชมคลิปนี้แล้วไม่น้ำตาไหล
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
ขนาดแอดเอง
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า
นั่งดู
อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ยังอดน้ำตาไหลไม่ได้ ชีวิตน้อง
และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมากมาย หลายอย่าง
พ่อโจเลยถามหนูว่า
ก็จะมา ถึงทุกวันนี้
อีหล้าร้องลำเป็นบ่
จนเป็น
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับ
แต่หนูก็สู้ เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
เด็กน้อยผู้นี้
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
นี่แหละ ทำไมทุกคนถึงรักอุ๋งอิ๋ง
หนูกับแม่ เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
ถึงเมตตาสงสารอีหล่าของเรา
เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
เพราะอุ๋งอิ๋ง
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
เป็นเด็กน้อยที่
ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
ชีวิต ไม่ได้สบายเหมือนอย่างคนอื่นเลย
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ
อุ๋งอิ๋ง
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเยอะแยะ แต่อีหล่าของเรา
ขอบคุณหลายหลายจ้า
ก็ไม่เคยย่อท้อที่จะยอมแพ้กับความฝันของตัวเอง และต้องที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณบอสโจพ่อผู้ให้โอกาส อุ๋งอิ๋งได้มีวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า